สวัสดีครับ ผม ช่างวัดนะครับ ผู้ถ่ายทำ นะครับ แอร์เคลื่อนที่ตัวนี้ทางลูกค้า ให้เอามาตรวจเช็ค ปัญหาไม่เย็น นะครับ แอร์เคลื่อนที่ตัวนี้เป็นแอร์เคลื่อนที่ Aconatic ขนาด 15000 BTU รหัสคือ AN-PAC15H นะครับ ก็เลยว่าจะเอามา รีวิว ดูนะครับ หลังจากซ่อม นะครับ ซึ่งลูกค้า เอามาซ่อมอาการก็คือว่าไม่เย็น เท่าที่ผมได้ทำการตรวจเช็คเบื้องต้นแล้ว จาก ที่ทางลูกค้าคุยให้ฟังว่า คอมเพรสเซอร์เดินทุกอย่างเดินหมด นะครับ แต่ว่าไม่มีความเย็นก็เลยวิเคราะห์เลยว่ามันรั่ว อันนี้คือหน้าตาของมัน ตัวชุด หน้ากากนะครับ ก็ รูปลักษณ์สวยงาม นะครับ เป็นชนิด 2 มอเตอร์ นะครับ มอเตอร์ คอยเย็น มอเตอร์คอยร้อน แล้วก็ แยกแผงรังผึ้ง นะครับ แผงบนคอยเย็นนะครับ แผงล่างคอยร้อนนะครับ กะว่า น่าจะรั่ว ที่พวกท่อทองแดง นะครับ แต่พอดี เอามาเช็คแล้วปรากฏว่าผิดคาด นะครับ ปรากฏว่า ไม่ได้รั่วที่ท่อทองแดง นะครับ รั่วที่คอมเพรสเซอร์ นะครับ ซึ่งเห็นไหมฮะ น้ำมัน เต็มเลย นะครับ ก็จริงๆแล้วกะว่าถ้ารั่วแค่ทองแดงก็กะว่าเดี๋ยวจะเชื่อม แล้วก็ทำการเติมน้ำยาเข้าไป งานก็น่าจะจบ นะครับ แต่อ้าวตายแล้ว ไม่ใช่รั่วที่ตัว ทองแดงแล้ว เป็นรั่วที่ตัว XQ XQ ตัวนี้เป็นตัวดักน้ำมัน นะครับ แต่ว่ารั่วตรงไหนเนี่ยผมไม่รู้นะครับ เพราะว่า น้ำมันมันออกที่ XQ นี่เต็มไปหมดเลย หรืออาจจะรั่วที่ใต้คอมก็ไม่รู้ นะครับ แต่ที่เบื้องต้นนี่เห็นน้ำมันเต็มเลย นะครับ ได้ทำการรื้อเฟกโฟมออกหมดแล้วนะครับ ความน่าจะเป็นด้านบนท่อทองแดงนี่ไม่น่าจะรั่ว เพราะว่าจับที่ตัว XQ แล้วเนี่ย น้ำมันมันเต็มไปหมดเลย ปัญหาของตัวนี้ก็คือว่ามันเชื่อมไม่ได้อะ ถ้ามันรั่วที่ตัวคอมเพรสเซอร์แล้วเนี่ย ต้องทำการเปลี่ยนอย่างเดียว ลูกค้าก็ เห็นบอกว่าซื้อมาได้ประมาณทั้งเดือนหนึ่งเดือน ผมก็บอกว่าให้แจ้งศูนย์ก็ลูกค้าบอกว่าไม่อยากรอแต่ว่ายังไงก็คงจะต้องรอแล้วล่ะ เพราะว่ามัน รั่วที่คอมทำอะไรไม่ได้นะครับเชื่อไม่ได้นะครับถ้ารั่วที่คอมเพราะคอมเป็นเหล็ก นะครับทำอะไรไม่ได้ เห็นว่ารุ่นนี้นี่บอกว่า เป็นระบบไฮบริด ไฮบริดอะไร มาดูกัน จริงๆแล้วกะว่าซ่อมแล้วกะว่าจะ test ความเย็น test กระแสดูนะครับบอกว่าเป็นระบบไฮบริดมาดูกันเอาอะไรไฮบริดยังไง ก็รีวิวไปแล้วกัน ใครใช้รุ่นนี้อยู่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้หน่อยนะฮะว่า มันใช้ดีไหม นะครับเอาไว้ให้เป็นเรื่องตัวเลือกในเรื่องการตัดสินใจแต่เบื้องต้นก็คือว่าตัวนี้รั่ว น้ำยารั่วแอร์ยังใหม่ๆอยู่เลย นะครับ เห็นบอกว่าตัวนี้เป็นระบบไฮบริด ไฮบริดคืออะไร ผมมาดูแล้วก็คือไฮบริดก็คือ มันมีมอเตอร์2ตัวมีอะไรที่มันพิเศษไหม ไม่ได้ลอง test ดูเลยกะว่าจะซ่อมรั่วแล้วก็จะ test ดูก็เลยไม่ได้ test เดี๋ยวให้ลูกค้าส่งศูนย์เพราะว่าเห็น มันมีการรับประกันคอมเพรสเซอร์อยู่3ปี นะครับ มีการการันตีอยู่3ปีนะครับ ดูหน้าตามัน หน้าตาเป็นแบบนี้ นะครับ ก็เห็นมีโฆษณาบอกว่าเป็นระบบไฮบริด ก็การทำงานมันก็คือ มีแผงรังผึ้งคอยเย็นนะครับ กลั่นน้ำ จากแผงด้านบน นะครับโดยมี ถาดน้ำมีถาดน้ำนะครับ แล้วก็ ถ่าย ผ่านแผงคอยร้อนน้ำระเหย ลงไปถาดน้ำด้านล่างถาดน้ำมี2ถาดถาดบน นะครับกับถาดล่างนะครับ น้ำที่กลั่นจากถาดด้านบนจากแผงคอยเย็นกลั่นลงมา ที่ถาดด้านล่าง แล้วก็ พอ ลงไปที่ถาดด้านล่างแล้วก็จะมี มอเตอร์ ปั่นน้ำ นะครับมีมอเตอร์ปั่นน้ำ เป็นตัวปั่นน้ำ นะครับอันนี้ถาดด้านล่าง ไอสิ่งที่พิเศษ ไปจากแอร์เคลื่อนที่ตัวอื่นก็คือว่ามีระบบ ถังน้ำ นะครับ ไอ้ระบบถังน้ำนี่เห็นว่า มีการเติมน้ำใส่แท้ง นะครับ ต้องการเพิ่มความเย็น เติมน้ำใส่แท้ง แล้วก็ มีโหมด นะครับ เห็นว่ามีโหมด เบื้องต้นมีโหมดคูณ อันนี้คอมเดินแล้วแต่ไม่มีความเย็นแล้วน้ำยารั่วหมด รั่วที่คอมเพรสเซอร์ นะครับ มีโหมด ในเรื่อง การใช้งานที่พิเศษ เข้ามา ก็คือเป็นเครื่องหมายน้ำหยดตรงนี้ มี3โหมด โหมดคูณ แล้วก็โหมดเป็นรูปเครื่องหมายน้ำหยด เห็นบอกว่าโฆษณาว่าถ้าเกิดว่าปรับเป็นเครื่องหมาย น้ำหยดแล้ว มันจะถ่ายน้ำจากตัวแท้ง นะครับซึ่งแท้งเนี่ยมันก็จะต่อไปที่ตัว ช่องตัวนี้เห็นไหมครับแท้งนี่อันนี้มันเป็นเหมือนมอเตอร์ นะครับ คิดว่า ถ้าเกิดว่ากดเป็นโหมด ถ่ายน้ำ ก็จะถ่ายน้ำมีมอเตอร์ฉีดน้ำเข้าไปในที่ถาดน้ำไม่มีอะไร ก็ มีแท้งเอาไว้สำหรับการเติมน้ำเหมือนแอร์จีน แอร์ที่ประเทศจีนก็จะมีเป็นพวกแท้งที่เอาไว้เติมน้ำเช่น ถ้าอากาศมันร้อนมากๆก็ จะมีน้ำเพิ่มเข้ามาถ้าเกิดว่ามันผลิตน้ำไม่ทัน นะครับ เนื่องด้วยแผงรังผึ้งของคอยล์ร้อนมันไม่ใหญ่นะครับมันเล็กก็คือน้ำบางทีอาจจะผลิตไม่ทันก็ มีแท้งน้ำ เป็นตัวช่วยนะครับ ซึ่งแผง control ก็จะควบคุม ให้ตัว มอเตอร์ปั๊มน้ำตัวนี้ ดูดน้ำจากตัวแท้งที่เราเติมเข้าไป นะครับ ใส่เข้าไปที่ถาดน้ำ ไม่ได้มีอะไรพิเศษอะไร ก็แค่เติมน้ำเข้าไปที่ถาดแล้วก็ มีมอเตอร์ปั่นน้ำนะครับ โดยรวมแล้วก็ระบบก็ไม่มีอะไรซับซ้อนอะไร มีลูกลอยเป็นตัว ตัดน้ำ แต่ ปัญหาหลักๆของแอร์เคลื่อนที่ตัวนี้ ก็คือว่ามันรั่ว นั่นเอง นะครับ ก็ จริงๆแล้วอยากจะซ่อมให้ลูกค้าเพราะว่าลูกค้าบอกว่าไม่อยากจะรอ ศูนย์ นะครับด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่ นะครับ แต่ว่ามัน ซ่อมไม่ได้ ซึ่งจุดรั่วมันก็ไม่ชัดเจน นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมคาดว่าน้ำยาในระบบมันจะไม่มีแล้วคราวนี้เนี่ยหารอยรั่วหาไม่เจอนะครับแต่เช็คดูก็คือว่ามันมีน้ำมันอยู่ที่เต็มไปหมดเลย นะครับ น้ำมันเต็มหมด ซึ่ง ผมคาดการณ์ว่ามันจะรั่วที่คอมเพรสเซอร์แน่นอน อ้าวใคร ใช้รุ่นนี้มา บอกผมหน่อยว่ามันดีไหม นะครับ นอกเหนือจากเรื่องของการรั่วแล้ว นะครับเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนโหมดเป็นพัดลมดูพัดลมว่ามันให้เป็น speed พัดลมดู speed พัดลมก็มี3ระดับ อันนี้ เห็นแบ่งเป็นหลายหลายระดับ อันนี้ speed แรงสุด ลม อันนี้แรงสุดแล้วเหรอ ก็ ลมไม่ค่อยแรง ปรับเป็น speed แล้วไม่ค่อยมีผลอะไรเลย นะครับ อ๋อนี่ อ๋อถ้าเป็นปรับเป็น speed เป็นโหมดของเรื่องของ การไฮบริดอะไรของเขาน่ะ นะครับ ก็จะปรับ speed พัดลมไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ปรับเป็นโหมด cool ก็ ปรับ speed ได้ ก็เบื้องต้นก็มี High Medium Low อันนี้น่าจะเป็น speed ที่แรงสุดลองมาดูแรงลมกันดู แรงไหม แรงลมแรงนะครับแต่ เสียงลมดังมาก นะครับ เสียง ลมดังมากก็น่าจะเป็นเรื่องของการ ดังไหม เสียงลมดังไหม แต่ความเย็นคงไม่รู้เพราะว่าตอนนี้น้ำยามันรั่วออกหมด นะครับ ไม่มีเซ็นเซอร์อะไรพิเศษ มีเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ ห้องเซ็นเซอร์จับน้ำแข็ง นะครับ ก็ลมก็แรงดีแต่ ลมแรงแล้วเสียงดังด้วย เห็นคนที่ใช้ Aconatic บ่นว่าเสียงดัง ดังไหมครับ ผมว่ามันก็เสียงก็กลางๆนะ ก็ถ้าเกิดว่าดังก็เปลี่ยน speed เอา อันนี้อ่ะ speed low พัดลม low นะครับพัดลม low ก็ ก็ลมก็ปานกลางไม่แรงเท่าไหร่ ลองปรับเป็นที่ high สิ เหมือนกับมี2 speed แค่นั้นเอง ลองมี3 speed high medium low อ่ะ low medium เสียงดังไหม high โหเสียงลมดังอะ จากประสบการณ์ของผมนะ ที่ผมซ่อมแอร์เคลื่อนที่นะ ก็มันแรงลมก็แรงอะแต่ว่าลมมัน ดังอะนะครับ แต่ถ้าเกิดมันก็ธรรมดานะ ถ้าเกิดว่าลมมันแรงเสียงลมมันก็ให้มันแรงมัน ก็ต้องดังแต่ว่ามันอยู่ที่การออกแบบโบด้วยบางยี่ห้อก็ไม่ดังนะลมแรงก็ไม่ดัง นะครับ ว่าจะ test ความเย็นเลย test ไม่ได้เลยเพราะว่าน้ำยารั่วนะครับ จริงๆอยากจะลอง test ดูอะ จริงๆลูกค้าให้เอามาซ่อมรุ่นนี้ก็ดีใจ ว่าจะได้ลอง test ดูว่า ตัวนี้ที่มีระบบแท้งน้ำ แล้วก็ น้ำมันจะช่วยเหมือนกับการเติมน้ำเข้าไปที่ถาดน้ำ เติมน้ำเพิ่มแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรพิเศษเลย ซึ่งถ้าเกิดว่าเราทั่วๆไปแล้วแอร์เคลื่อนที่ทั่วๆไปแล้วมันมี รู หรือมันมีช่องเราก็เติมน้ำเองก็ได้นะครับไม่ต้องเป็นลักษณะแทงน้ำ แบบนี้นะครับ เติมน้ำเข้าไปที่ถาดน้ำ นะครับ เพราะว่า ยังไงก็แล้วแต่มันมีมอเตอร์ตัวเดียวอะมอเตอร์ปั่นน้ำตัวเดียว Aconatic นี่เท่าที่รู้มานะ เท่าที่ได้ทำการซ่อมก็ตัว 7,000 BTU กับตัว 9,000 BTU จะไม่มีมอเตอร์ปั่นน้ำ เพราะฉะนั้นต้องคอยปล่อยน้ำต้องคอยปล่อยน้ำหรือว่าต้องคอย ต่อท่อมทิ้งนะครับ รั่วที่คอม เชื่อมไม่ได้ เชื่อมไม่ได้ จริงๆถ้ารั่วที่ท่อทองแดงนี่ยังได้นะยังเชื่อมแล้วก็ทำระบบเข้าไปใหม่ก็จบนะแต่ถ้ารั่วที่คอมเพรสเซอร์นี่ไม่ได้เลย เปลี่ยนคอมอย่างเดียว นะครับ ก็ไม่ใช่ว่าของเขาไม่ดีนะบางทีมันก็เกิด แอร์ผลิตมามันก็เกิดเอฟเฟกต์ ขึ้นได้นะครับ เอฟเฟกต์ขึ้นได้ อ่ะเบื้องต้นก็ตัวนี้ก็เดี๋ยวส่งคืนลูกค้าไป ให้เขาส่งศูนย์นะ ก็ส่งศูนย์ก็ต้องรอหน่อย ก็คงจะเพราะผมดูตามจุดต่างๆแล้วมันไม่มี ตรงไหนเลยมันมีแต่ตรงคอมเพรสเซอร์อย่างเดียว น้ำมันออกคอมเพรสเซอร์รั่ว นะครับ เอาไว้เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามี ตัว Aconatic หรือรุ่นอื่น ก็จะเอามารีวิวให้ดูกันยังไงก็ ฝากกดติดตามด้วย นะครับ แล้วก็ใครใช้ดีไม่ดียังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปมานะครับดูนะครับหน้ามันเป็นแบบนี้ นะครับ มีสวิงด้านในนะครับ เรื่องน้ำหนักหายห่วงหนักมากๆตัวนี้ 15,000 BTU นะครับ ตัวนี้รู้สึกว่า ทางลูกค้าบอกว่า 16,000 ราคามัน 16,000 บาท ใช้ได้1 เดือน รั่ว อ่ะจบคลิปครับ ขอบพระคุณมากครับผมช่างชัยวัฒน์เป็นผู้ถ่ายทำครับ สวัสดีครับ